การที่เราอยู่บนโลกใบนี้เราต้องสร้าง value สร้างคุณค่าให้ตัวเอง ตลอดเวลานะคะ อย่างวันนี้ข้าเจ้าก็ฝึกดูลายมือนะคะ ไอเส้นที่โค้งๆเข้าหานิ้วชี้เนี่ยนะคะ คือเส้น Ring of Solomon นะคะ เป็นเส้นแห่งความเฉลียวฉลาด เส้นของคนที่รักการเรียนรู้ค่ะ เพราะว่ากษัตริย์ Ring of Solomon กษัตริย์โซโลมอนอะได้รับฉายาว่าเป็นกษัตริย์ที่ฉลาดหลักแหลมที่สุดในโลกเลยนะคะ อันนี้ก็คือเส้น Ring of Solomon ถ้านั่งสมาธิหรือไปบำเพ็ญไปทางศาสนาก็จะเข้าถึงฌานง่าย เข้าถึงสัจธรรมของชีวิตได้ง่ายนะคะ ไอเส้น Ring of Solomon นะคะ ก็ความหมายประมาณนี้ แล้วก็จะมีสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมตรงช่วงต้นเส้นชีวิต เส้นชีวิตคือเส้นที่โค้งมาหา นิ้วโป้งนะคะ อันนี้เขาเรียกเส้นชีวิตนะคะ ถ้ามีสามเหลี่ยมอยู่ตรง บนช่วงต้นของชีวิตคือ เป็นคนที่ได้รับการศึกษา ได้รับการอบรมมาดีตั้งแต่วัยเด็กนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี รักการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ เส้น ambition line นะคะ เส้น ambition line คือเส้นที่ตั้งขึ้นมาเนินพฤหัสส่วนใหญ่ก็มี 1-2 เส้น คือเส้นความสามารถพิเศษนะคะ แล้วก็เส้นแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจ คนที่จะ ประสบความสำเร็จในการที่จะ ทำอะไรก็ตามไม่ว่าเรื่องการเรียน การทำงาน เป็นนักธุรกิจ หรือเป็นเจ้าคนนายคน หรือการแข่งขันอะไรก็ตามนะคะ ถ้ามีเส้นแบบนี้ เส้น ambition line แบบนี้จะสู้ไม่ถอย จะทำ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  จะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา วิ่งไม่ได้ก็จะเดิน เดินไม่ได้ก็จะคลานนะคะ พิกการยังไงก็จะสู้จนกว่าจะแบบว่า ตัวเองได้รับคำตอบแล้วว่าไม่ไหว ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองดูว่า ในมือของเพื่อนๆอ่ะมีหรือเปล่านะคะ แล้วเป็นคนที่ จะเป็นคนที่เรียนรู้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่างข้าเจ้าก็ฝึกดูลายมือ ฝึกทำคลิป ฝึกปักตะกร้าขายของ แล้วก็เจอใครก็เขาพูดอะไรเนี่ยก็จะหูผึ่ง เจอเด็ก เจอผู้ใหญ่ เจอคนแก่ เจอคนชรา เจอขอทานนะคะ ก็จะ เข้าไปคุยเพื่อที่จะหาความรู้ประสบการณ์จากคนคนนั้นเขาขอทานยังไงเด็กคนนี้เขาเล่นไอ้อะไรใหม่ๆนะอย่างเงี้ย ถ้าเจอเด็กนะ ก็จะดูว่าเด็กเล่นเกมอะไรนะ ช่วงนี้มีแอปอะไรใหม่นะ วัยรุ่นเขาเล่นอะไรกันนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เจอ คนนู้นคนนี้ก็จะชอบที่จะแลกเปลี่ยนความ รู้แล้วก็ประสบการณ์ เพราะว่าขงจื้อสอนว่าทุกๆคนที่เราเจอ ไม่ว่าจะเป็นคนชั่วคนดีคนร้ายก็คือครูของเราจงเปิดใจเรียนรู้แล้วครูจะมาเอง เพราะฉะนั้นข้าเจ้าก็จะเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วนะคะ เจอคนที่ฉลาดกว่า มากๆข้าเจ้าก็จะเป็นคนแบบรับฟัง แล้วก็ยิงคำถามนะคะ กระตุ้นเพื่อให้เขาคลายความฉลาดมา แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องไปคุยกับคนฉลาดคนเก่งแบบตัวต่อตัวแล้วนะคะ เพราะว่าใน YouTube คุณสามารถ แลกเปลี่ยนความฉลาด ใน YouTube ได้อย่างเช่น Art of Deal ของ โดนัลด์ทรัมป์อย่างเงี้ยเราก็เอามาใช้กับชีวิตของเราได้ในการเจรจาต่อรองเพื่อให้ตัวเองได้แต้มอะไรดีๆเราก็ดึงมาใช้ไงแล้วข้าเจ้าก็ ฝึกนะคะ ฝึกสิ่งใหม่ๆทุกวันอย่างเช่นเป่าขลุ่ยเงี้ยข้าเจ้าก็ฝึกเองเพราะว่าต้องขอบคุณเดี๋ยวนี้เขามี YouTube มีอะไรเงี้ยข้าเจ้าก็อยากเป่าขลุ่ยเขาก็จะเป่าเองนะคะอยากดูลายมือเขาเจ้าก็ฝึกดูเองนะคะจากออนไลน์อยากจะเรียนรู้อะไรเขาก็ search ใน Google ไม่ได้เสียตังค์เลยสักบาทนะคะแต่ก็ขอบคุณนะคะทุกๆท่านเลยที่แบบว่าเขาแชร์คอนเทนต์นะคะรวมทั้งการทำคลิปต่างๆการปักตะกร้าขายของต่างๆนะคะทุกอย่างฟรีหมดเลยในออนไลน์นะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ